สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พามาเปลี่ยนกระถางนะคะ ตัวผีเสื้อชมพูค่ะ ซึ่งวัสดุปลูกตัวนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะยุบตัวไปพอสมควรค่ะ คือเกินครึ่งกระถางเลยนะคะ ตัวนี้รากเนี่ยค่อนข้างทะลุกระถางเลย เราจะมาเปลี่ยนกระถางให้น้องกันนะคะ วันนี้มาดูกัน ที่วัสดุปลูกนะคะ วัสดุปลูกในวันนี้นะคะ ช่วงนี้คือเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็การย่อยสลายของตัวใบไม้เนี่ยมันจะค่อนข้าง ย่อยง่ายมากๆเลย ฉะนั้นป้อมจะเพิ่มนะคะ ในตัวของมะพร้าวสับเนี่ยลงไปให้กับดินปลูกของเขานะคะ แล้วก็จะมีฝั่งนู้นค่ะจะเป็นดินหมักนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นใบก้ามปูเนี่ยอย่างละหนึ่งส่วนนะ คือมะพร้าวสับหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ดินหมักหนึ่งส่วน ใบก้ามปูหนึ่งส่วน ส่วนปุ๋ยนะคะ ป้อมก็จะใช้เป็นปุ๋ยมูลสุกรอัดเม็ด แล้วก็ปุ๋ยมูลไส้เดือนในการที่จะบำรุงบอนสีของเรานะคะ เดี๋ยวป้อมขอไปคนตัววัสดุปลูกนะคะ ให้มันมีความ เข้าเนื้อกันก่อนนะคะ แล้วก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ ปลูกกันเลย อ่ะ คนก่อนนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนวัสดุปลูกนะคะ ให้ เข้ากันดีเลย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ อ่ะ ตัวนี้จะเป็น ตัว ใบก้ามปูที่มีการหมักนะคะ เราจะใส่เป็นมูล วัวนะคะ มูล มูลวัวหมักลงไปด้วย นะคะ แล้วก็เนี่ยต้องใส่ถุงมือนะคะ เห็นไหมคะ ลูกตะขาบน้อยๆ ตะขาบนะไม่ใช่ตะเข็บนะ อันตรายนะคะ ยังไงก็ต้องเซฟถุงมือไว้ เวลาที่คนวัสดุปลูกนะ อ่า เข้ากันดีแล้วนะคะ ตัวนี้เราใส่เป็น มะพร้าวสับลงไปด้วยใช่ไหมคะ เราก็จะช่วยในเรื่องของ การระบายน้ำได้ดีมากขึ้น ด้วยนะคะ ก็วัสดุปลูกมันจะไม่ยุบตัวง่ายอะค่ะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ความกระถางลงมาเลย ความได้เลยนะคะ เพราะว่า ยุบลงไปเยอะค่ะ เหลือแค่นี้เอง เศษหนึ่งส่วนสามของกระถางนะคะ เหลือไม่ถึงครึ่งกระถาง นะ แล้วก็หัวค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็จะมีน้องหอยทาก ที่มันเป็นทากลิ้นหมาอย่างนี้ออกไป สำรวจดูด้วยนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวป้อมจะวางไว้ข้างๆแบบนี้นะ แล้วก็ตัวก้นกระถางนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นพวก นี่ค่ะ มะพร้าวสับชิ้นใหญ่ๆนะคะ ลองก้นกระถางลงไป ในนี้ก็มีพอสมควรก็คัดเลือกลงไปก่อนให้มันเป็นพวกมะพร้าวสับชิ้นนะคะ อยู่ข้างล่าง เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการระบายน้ำได้ดีด้วยนะคะ มะพร้าวสับก็ใส่ลงไปด้านล่างแบบนี้นะ เติมวัสดุปลูกลงไปเลยค่ะ อ่าประมาณนี้นะคะ เศษหนึ่งส่วนสองอ่าเศษสองส่วนสามของ วัสดุปลูกทั้งกระถางนะคะ อันนี้ก็จะให้เขาอยู่ในกระถางไซส์เดิมนี่แหละค่ะ อ่ะแล้วก็หยิบขึ้นมาเลย ตัวดินเก่านะคะ เราจะทำการเคาะก็ได้ไม่เคาะก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยก็มีความร่วนซุย นี่ค่ะ แล้วก็รากเนี่ยก็ให้เขาอยู่ตามแบบนี้เลยนะคะ ป้อมจะวางลงไปเลย การเติมกระถางนะคะ เติมดินให้กระถางเนี่ย เราจะต้องเติม วัสดุปลูกใหม่ลงไปด้านล่างก่อนนะคะ เราจะไม่ไม่ถม อย่างเช่นบางทีเมื่อสักครู่ที่เห็นนะ คือมันมันหล่นลงไปด้านล่าง แล้วถ้าเราอ่ะเติมเติมดินปลูกลงไปด้านบนเนี่ย มันก็จะทำให้พวกเขี้ยวหรือหน่อเล็กๆนะคะ มันขึ้นได้ยาก ฉะนั้นการเปลี่ยนกระถางที่ถูกวิธีคือคว่ำออกมาแล้วก็เติมวัสดุใหม่ ลงไปด้านล่างนะคะ อ่าแบบนี้ ทำการเคาะเคาะนะคะ ใครจะขยับไซส์กระถางก็ได้นะคะ อันนี้ก็กระถางไซส์สิบนิ้วเนาะ ก็ใหญ่พอสมควรแล้วค่ะ น้องก็อยู่ได้อยู่เดี๋ยวรากเขานะคะ เขาก็จะชอนชัยลงไปด้านล่างนะ ก็เติมวัสดุปลูกโดยที่ไม่ต้องกดนะคะ แค่เคาะๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็ร่วงหล่นลงไปเอง แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาป้อมเติมดินในกระถางอะค่ะ ป้อมก็จะเติมให้มันเสมอกระถางเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาที่เราลดน้ำลงไปอะมันก็จะยุบตัวลงไปอีกนิดนึง นะคะ เนี่ยค่ะ เติมลงไปเลย แล้วก็เคาะๆไม่ต้องกดค่ะ ประมาณนี้ อ่า อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ ผีเสื้อชมพูเรา เดี๋ยวไปทำการรดน้ำกันเลยค่ะ สูตรฟื้นฟูของบ้านเรานะคะ มาดูสูตรบำรุงของเรานะคะ เวลาเราย้ายกระถางนี่ค่ะ น้ำหมักมูลไส้เดือนนะคะ เราจะผสมลงไปเลยในน้ำนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ช่วยในการเร่งรากนะคะ แล้วก็ตรึงธาตุไนโตรเจนที่เป็นปุ๋ยในดินนะคะทำให้ต้นไม้เนี่ยมีอาหารกินตลอดนะ อ่ะ ลดลงไปเลย แบบนี้นะคะ ลดลงไปให้ชุ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ ลดตรงใบด้วยก็ได้นะคะ มีความชุ่มชื่นเลย นี่ค่ะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ เราจะวางไว้ในบริเวณที่เป็นร่มลำไรนะคะ บอนสีจะชอบเป็นร่มลำไรนะ ตัวนี้นะคะทำการเปลี่ยนกระถางฟื้นฟูด้วยน้ำหมักต่างๆนะคะ ในการบำรุงดูแลเขา หลังจากที่วัสดุปลูกเก่าในกระถาง ย่อยสลายลงไปแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำตามแบบนี้นะคะ เอาวัสดุปลูกใหม่ลงไว้ด้านล่างนะ อย่าเติมด้านบนกระถางนะคะ เดี๋ยวเขาจะเกิดการเน่าของหัวแล้วก็ตัวดินนะคะ ก็จะมีความแน่นเกินไป ฉะนั้นเอาวิธีการนี้ไปใช้ในการดูแลบอนสีในการเปลี่ยนกระถางนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ